โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Bee Swarm Simulator อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการทำ quest กันนะคะเองนะครับ ซึ่งดู quest แต่ละอย่างที่ซีโอมันยากสุดๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ขี้เกียจด้วยละสิเอาไงดี แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะ quest ผมทำได้ แต่เรื่องผมทำได้ ก็คือกะเกิน โอเค เดี๋ยวผมจะหาวิธีทำให้ผมไม่ดี ผมจะ ไปเอาสิ่งที่ ชื่อว่าไข่ทอง ซึ่งมันจะอยู่ในถ้ำอันนี้นะ เดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูถ้ำที่ผมพูดนะครับ แต่ ผมไปเอา นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้มาแล้ว ได้มา ตอนนี้ได้อีกอันหนึ่งแล้วรวมกันกับอันเดิมที่ผมมี โอ้โห เดี๋ยวเพิ่มมาอีกไหนอีกสองอันไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้ตรงนี้กัน ตรงเนี้ยด้านในมันจะเป็นไข่สีทองนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ผมขอเคลียร์ให้หมาป่าหน้างูนี่ก่อน Holy shut up holy fucking bro oh no มันกระโจมใส่ผม โอ้ ผมกำลังจะโดนเกย์ ผมจะโดนเกย์ แม่งมันไม่ตายสักทีท่านผู้ชม ดูดิเลือดอย่างเยอะ แต่เพื่อนกูก็ไม่ได้เลยไม่เจ็บด้วย โอ้แล้วมีคนเทพมาช่วยแล้ว คนเทพไปนู่น โอ้ no no โอเคแล้วมันก็ได้เบสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีตัว ห้าอันแล้ว เดี๋ยวนี้ก่อนนี่ห่าน โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวไปนะ ผมจะมาลอง คุยกับ quest ตัวนี้ก่อน โอเคท่านผู้ชมแล้วก็คุยมาได้แค่นิดเดียว โอเคสิ ตรงนี้ผมน่าจะพอมีวิธีอยู่ นี่ตรงนี้ผ่านตรงนี้ไป ผ่านตรงนี้ เออ เนี่ยท่านผู้ชมเป็นไง ผมก็เทพแล้ว เป็นไงท่านผู้ชม ผมสุดไหมล่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะรีบกันเลยดีกว่า รีบทำไปจะได้จบๆนะ โอเคท่านผู้ชม ไปไป ไปไปไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็ววันนี้ไปเร็วไปเร็วเร็วเลยไปเร็วเร็ว วิ่งให้เร็วที่สุดวิ่งให้เร็วที่สุด วิ่งให้เร็วที่สุดแล้ว โอเคแล้วเราก็ยอมตายได้เลยครับท่านผู้ชม โอเคเราก็ได้ไข่ทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่มันจะมีไข่ทองอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ฟักไข่ทองได้เลยปุ้มแล้วเราก็ได้ผึ้งชนิดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันกิ๊บไปเลยโอเค อันกิ๊บไปเลยแล้วกัน ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชนิดผึ้งไอ้ตัวนี้แล้วกันเพราะผมไม่ค่อยชอบ นี่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ มองมองอันนี้หนักกว่า โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมา ดูซิเราจะทำอะไรดี ใน quest วันนี้ดูซิมีอะไรให้เราทำบ้าง quest วันนี้เราจะทำ น่าจะเป็น หมีอะไรวะหมีวิทยาศาสตร์ใช่ไหมหมีวิทยาศาสตร์ใช่ไหม เออน่าจะใช่เออเราจะมาทำ quest หมีวิทยาศาสตร์กันนั่นเองนะท่านผู้ชม โอเค แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยแล้วกันเราจะเก็บมาตั้งแต่สวนทานตะวัน นะจากนั้นก็ค่อยไป ตรงนี้นี่ ไปตรงทุ่งดอกไม้สีฟ้าต่อ ดูกันไปยาวๆเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยาก เปลี่ยนเครื่องมือมากแต่ตอนนี้ผมไม่มีเงิน ใช่แต่อย่างเดียวคือผมไม่มีเงิน ตอนนี้ก็เก็บมาประมาณ 11,000 แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ ticket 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 มันได้ ticket แล้ว มาหนึ่งก็ดีแล้ว เออ ticket อย่างนั้นหนึ่งโอ้โห ได้สองอันเลยท่านผู้ชม ticket สามอันโอ้โหเจอแล้วผมเจอแล้ว มันจะดวงระหว่างนี้ เดี๋ยวผมขุดนี้ก่อน โอ้โหได้ทำ โอเคเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาตรง ไอ้ตรงนี้ครับนี่มาตรงไอ้ ตรงสนามดอกไม้สีฟ้านะสนามดอกไม้สีฟ้า เดี๋ยวผม กด กดนี่ปุ้มปุ้มปุ้ม เลย ตอนนี้ผมก็ เก็บมาได้7,000ละ โอเค บุเจอคนเทพด้วย โอเคเราเสร็จไปแล้วเงินขีดนั้นหนึ่ง เราต้องไปคุยกับแกนะครับแล้วเราก็ต้องไปคุยกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ โอเคเราจะไปคุยอันที่ใกล้ที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือ วิทยาศาสตร์กันนั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็เราจะใช้เครื่องดีดมากันนั่นเองนะครับ เพราะ มาอยู่ใกล้ก็เพราะเครื่องดีดนี่แหละ โอเคครับหลังจากนั้นพอเราคุยกับไอ้หมีวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วเราก็จะดีดไอ้เครื่องอันนี้ไป เราจะไปดีดเครื่องอันนี้ไปดีกว่า โป้ง โอเคเราก็มาใกล้หมีแบ็คแบร์ไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอคุยกับหมีแบ็คแบร์ก่อน โอเคเราก็ได้ เงินมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมาทำอะไร กำลังเรา อัพ เราจะเอาให้ ไหนดูผึ้งตัวนี้สิ โป้ง ผมอัดให้ โป้ง โอ้โห เพิ่มมาเยอะนะ กลายพันธุ์ไหม ไม่กลาย โป้ง โอเค ก็ผมก็น่าจะไปทำภารกิจอีกนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยว EP หน้าผมน่าจะทำอะไรดีวะ ตอนนี้มากี่นาทีอะ3 นาที เดี๋ยวเราหาอะไรทำอีกนิดหน่อยแล้วกันด้วยการตีไก่ ใช่ ผมจะตีไก่ กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยว ผมขอไอ้นี่แปรรูปก่อน นี่ครับท่านผู้ชม โอเคเราแปรรูปเสร็จแล้ว โอเคท่านผู้ชม เราแปรรูปเสร็จไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไป รับ quest ก่อน เออใช่ เราต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ เราจะไปรับ quest ก่อนที่เราจะไปส่วนนี้ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมารับ quest ตรงนี้ โอเค เรารับ quest มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ และดีสุดๆเลยผมติด เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยที่เราออกตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเกมมันรู้อะ ไอ้ตรงนี้เอาได้ไหม โอเคท่านผู้ชม ผมก็ยังไม่ปิดคลิปหรอกนะ แต่ ผมจะทำการไปตีไอ้ไก่ตัวหนึ่ง กันนั่นเองนะครับ มันคือ อะไรวะ ไม่รู้ดีท่านผู้ชม แต่ที่รู้คือมันคือไก่ เดี๋ยวผมพาไปตีไก่กันดีกว่า โบงโบงโบง โบง โอเคผึ้งผมก็มาครบกันหมดแล้วแล้วก็เข้าไปซัดไก่เลย โอเคลูกพ่อไปซัดไก่มันเลย ไม่นะผมเก็บไม่ทัน แต่ช่างเถอะ ตอนนี้ลูกพ่อกำลังไล่ ตบตีกับไก่ นั่งงั่งตัวหนึ่ง โมง โอ้ไม่ก็แล้วกูเข้าไปแล้วกูโดนตีด้วย โอเคย่างกับโมกมันเลยลูกพ่อ พ่อโดนลูกพ่อโดนลูกเอามาให้ได้เร็ว โอ้ โอ้แล้วลูกโอ้ลูกลูกหนีเอาเกียยิ้มหาย เหลือแค่กันแค่เนี้ย เหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวว่าแล้วลูกพ่อไปช่วยกันเลย โอเคท่านผู้ชม อู้หูไปช่วยกันโหดีลูกไอ้วิลูก ลูกเวนนะกูว่าไอ้เวนหมดเนี้ยเฮ้ย ลูกหายเอ้ยมึงมาแล้วมึงมาแล้วมึงมา ลุมยำมันลูกพ่อลูกมันลุมยำมันมันทำร้ายพ่อ ลุมยำมันให้ได้ ลุมยำยำมะม่วงมัน ทำยำมะม่วงใส่มัน เอายำมะม่วงกรอกปากมัน เออเกียว สิงโตลูกพ่อมาช่วยพ่อหน่อยโอ้แม่งสิงโตกูหายไปไหนวะลูกสิงโตกู ไม่มามาช่วย มามาดิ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  หนีไปไหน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 ฮะหนีไปไหน โดนไล่ต่อยไล่ตี ไล่ต่อยไล่ตี เรียก ไล่ยิงมา เวกเอา นั่นเนี่ย โอเคท่านผู้ชมแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วในEP นี้นอกจากการสู้โดยชิน โอเคท่านผู้ชมแล้วก็ขอ ขอบคุณที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยครับ ก็ See you tomorrow goodbye นะครับ bye ก็เจอกัน EP หน้า ดู EP เท่าไหร่ ก็มีแค่นี้เนี่ย bye